ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องไปที่ Google ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆพิมพ์ไปได้เลยค่ะว่า VS Code นะคะก็จะได้เป็นโปรแกรม Visual Studio Code ตัวนี้มาให้นะคะ เพื่อนๆก็คลิกไปที่ดาวน์โหลดค่ะ อันดับแรกก็ดาวน์โหลด Visual Studio Code มาก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็น Editor นะคะ ในการช่วยเราในการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะคะ ก็กดไปที่ Windows ค่ะ สักพักก็จากนั้นก็รอนะคะ รอ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ติดตั้งได้เลย กด Run ค่ะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็กด accept next ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วกด finish ได้เลย หน้าตาโปรแกรมนะคะ หน้าตาโปรแกรมที่จะใช้ในการช่วยเราเขียนโปรแกรมนะคะ นั่นก็คือหน้าตาแบบนี้นั่นเอง อันดับต่อไปนะคะ อันดับต่อไปก็ให้ไปที่ Google เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์คำว่า GitHub ค่ะ ทุกคนนะคะทำการ ล็อกอิน GitHub ให้เรียบร้อยก่อนนะคะGitHub เพื่อที่เราจะเอา GitHub Copilot นะคะ คู่หูของเราในการเขียนโปรแกรมเนี่ยมานะคะก็ให้ล็อกอินไปที่ GitHub ให้เรียบร้อย ด้วย username ของเรานะคะ ในที่นี้แนนล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้ายังไม่ได้ล็อกอินนะคะ ก็ให้ทำการสมัครสมาชิกนะคะ ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกก็สมัครเรียบร้อย แล้วก็ล็อกอินให้ได้เป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นกลับไปที่ VS Code เหมือนเดิมนะคะ กลับไปที่ VS Code เหมือนเดิม จากนั้นให้ไปที่โปรไฟล์นะคะ แล้วก็ sign in ค่ะ Sign in จากนั้นก็จะเห็นที่เรา sign in ไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็ continue ได้เลย จากนั้นมาดูอีกทีว่าเรา sign in เรียบร้อยหรือยังตอนนี้ sign in เรียบร้อยแล้ว มีชื่อ Nancy แบบนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ จากนั้นเราจะไปเอาเพื่อนคู่หูคู่ใจของเรามาได้ยังไงนะคะ หรือว่า GitHub Copilot นั่นเองนะคะ เราไปที่ extension ค่ะ ทางด้านซ้ายมือไปที่ extension ทางด้านซ้ายมือ จากนั้นนะคะ จากนั้นให้ทำการนะคะ install ค่ะ install GitHub Copilot install ได้เลย จากนั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นรอแป๊บหนึ่ง ตัวโลโก้นะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็คือ Copilot Chat นะคะ ตรงนี้เราสามารถแชทคุยกับ AI เพื่อให้ AI ทำการ generate หรือว่าสร้างโปรแกรมของเราอัตโนมัติให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อไปนะคะ ต่อไปลองมาดูซินะคะ ลองมาใช้ดูซิว่า จะได้ผลไหมนะคะ จะได้ผลไหมให้ไปที่แชทตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จากนั้นพิมพ์ในแชทตัวนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้โปรแกรมอะไร ในที่นี้เราอยากได้ เราจะมาทำเว็บไซต์นะคะ เราจะมาทำเว็บไซต์ที่มีหน้าต่างๆนะคะ อยู่ในเว็บไซต์เรา โดยเราไม่ต้องเขียนโค้ดเลย ให้ AI generate มาให้ วิธีการก็พิมพ์ prompt ลงไปเลยใน GitHub Copilot Chat นะคะ ในที่นี้แนนจะพิมพ์คำว่าช่วยออกแบบเว็บไซต์โปรไฟล์ส่วนตัวในสไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งมีส่วนของบล็อก Resume Project นะคะ Contact มีทั้งหมด 4 หน้าด้วยกันนะคะ จากนั้นรวมโค้ดทั้งหมดของเราไว้เป็นไฟล์ HTML นะคะ ในไฟล์เดียว ลองดูซิว่า Copilot ฉลาดแค่ไหนนะคะ Enter ลงไปได้เลยนะคะลองดูว่า Copilot จะทำให้เราได้ไหมนะคะ จากนั้นมาเรียบร้อยแล้วดูซิกด create workspace เลย เราจะเก็บไว้ที่ไหนนะคะ จะเก็บไว้ที่ไหน สมมติว่าเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกัน ทดลองโปรแกรมเล็กๆนะคะ เว็บไซต์เล็กๆ ดูซิว่า Copilot ทำให้เราได้ไหม มาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มาแล้ว index นะคะ .html ได้มาแล้ว 1 ไฟล์ ลองคลิกดูซิไฟล์นี้เป็นไฟล์อะไร ทีนี้เราอยากจะรันนะคะ อยากจะเห็นเว็บไซต์และว่า Copilot สร้างมาให้แบบไหน ให้เราไปที่กดเพิ่ม extension นะคะ ชื่อว่า Live Preview นะคะ Live Preview ตัวนี้ให้ install ไปได้เลย ในที่นี้ใน install เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็ install ได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะ run index ของเรานะคะ ก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็ show preview นะคะ show preview คลิกไปเลย เห็นไหมคะ มาแล้วเรียบร้อย แต่ว่ามันเล็กจังเลย เรา copy ตัวนี้ได้ เรา copy ตัวนี้ copy URL ตัวนี้นะคะ ไปรันข้างนอกก็ได้ ลองไปดู คลิกขวาวาง enter เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือเว็บไซต์ที่ Copilot generate มาให้เราจาก prompt ที่เราใส่ลงไปนะคะก็จะมีเป็นหน้าหน้าให้เราเห็นไหมคะ สามารถคลิกได้นะคะ Resume Project แล้วก็ Contact แต่ว่าทีนี้บอกว่าในเว็บไซต์ของเรานะคะ เรารู้สึกว่ามันยังไม่สวยนะคะ ยังไม่สวยอยากจะได้โทนสีอื่นได้ไหม ทุกคนนะคะไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อ color.adobe.com นะคะ color.adobe.com ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จากนั้นนะนี้ก็คือเว็บไซต์ที่เราสามารถเลือกชุดสีได้ว่าเราอยากได้โทนสีแบบไหนนะคะ เราก็สามารถ copy CSS มาไว้ในเว็บไซต์ของเราได้เลยมาลองดูกันนะคะเห็นไหมคะ เราก็จะมีโทนสีหลายสีเลยหรือว่าถ้าไม่ชอบเราคลิกไปที่ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้ได้เห็นไหมคะ ก็จะมีหลาย ๆ สีเลยอยากได้โทนสีไหนนะคะ เลือกในใจเราก่อนทีนี้สมมติว่าเราอยากจะได้โทนสีโทนสีนี้แล้วกันโทนสีนี้แล้วกัน คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปจากนั้นจะมีคำว่า copy as CSS นะคะ copy as CSS เพื่อนๆ คลิก copy as CSS ตัวนี้ได้เลยจากนั้นทำอะไรต่อกลับไปที่ Copilot Chat ของเรานะคะ ตัวนี้ปิดไปได้เลยเพราะว่าเราไปรันข้างนอกแล้วนะคะโอเค จากนั้นไปที่ไฟล์ index.html ตัวนี้นะคะ ไปที่ Copilot Chat โอเค ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่ index.html มันจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะว่าเราอยากให้ Copilot Chat ไปทำงานในไฟล์ไหนนะคะ สามารถใส่ได้ไฟล์หนึ่งหรือว่าใส่หลาย ๆ ไฟล์ก็ได้นะคะหรือว่าใส่ทั้งโฟลเดอร์ก็ได้มันฉลาดมาก ๆ ภาษาไทยมันฉลาดเหมือนกันนะคะ สามารถพิมพ์ภาษาไทยลงไปได้เลย แล้วมัน generate ให้นะคะทีนี้เราอยากจะให้ Copilot ช่วยเปลี่ยนโทนสีให้เราหน่อยได้ไหมนะคะมาลองดูเมื่อกี้เราก๊อปมาแล้วให้พิมพ์คำว่าช่วยทำเว็บไซต์ให้ทันสมัยด้วยชุดสีต่อไปนี้ จากนั้นเราก๊อปมาแล้วใช่ไหมคะ Ctrl V วางได้เลยจะได้โค้ดแบบนี้มาไม่ต้องตกใจนะคะ Enter ไปเลยแล้วรอนะคะรอจากนั้นลองกดไปที่ตรงนี้ค่ะกดไปที่ apply to index.html เพื่อที่จะให้มันไปทำการแก้ไขในไฟล์ index นี้เลย แล้วก็กลับไปดูนะคะ กลับไปดูได้เลยที่ เว็บไซต์ของเรานะคะ เรายังไม่ต้องทำการเซฟใดๆทั้งสิ้น มันทำการเซฟให้ auto แล้วก็ run นะ run หน้าจอด้วยชุดสีที่เราใส่ลงไปนั่นเอง ตอนนี้มันยังกระพริบไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันยังทำงานไม่เสร็จนะคะ บางคนบอกว่าเอาโค้ดนี้ไปเลย หรือว่าบางคนบอกว่า ไปดูแล้วยังไม่สวยก็สามารถกด undo ได้ แต่ในที่นี้ของแนนก็คือสวยและเห็นไหมคะ มันจะมี หน้าที่ทันสมัยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ชุดสีที่เรา Copy มานั่นเองเมื่อกี้เห็นไหมคะสวยงามนะคะ สวยงาม แล้วก็ keep ได้เลย เรียบร้อยจะเปลี่ยนโค้ดให้เรานะคะ
ทีนี้ความสวยงามจากสีที่เราใส่ลงไปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เว็บไซต์เราสวยงามและทีนี้เราอยากจะจัด Layout นะคะ จัด Layout อยากจะให้มีรูปโปรไฟล์ขึ้นด้วยทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็จัด พวกบล็อกพวก รีซูเม่ต่างๆ เอาไปไว้ด้านขวามือ จัดให้มันสวยงามยิ่งขึ้น เราใช้ prompt ในการเขียนนะคะ จากนั้นเราก็เขียน prompt ลงไปในแชท Copilot ได้เลยนะคะ ก็พิมพ์ไปว่า วางเมนูและข้อมูลโปรไฟล์ที่แถบด้านซ้ายนะคะ โดยด้านซ้ายเราจะมีโปรไฟล์รูปภาพด้วย แล้วก็มีเมนูด้วย แล้วก็มีพื้นที่สำหรับโปรไฟล์ไว้ด้านบนนะคะ มี วางบล็อกไว้ทางด้านขวา พร้อม ระบบแบ่งหน้า และใช้ฟอนต์ที่สวยงาม กำหนดแบบนี้ไปเลย เราอยากจะได้อะไรเราพิมพ์ลงไปได้เลยนะคะทีนี้ถ้าโอเคแล้วกด Enter ได้เลย ทีนี้ถ้าชอบแล้วนะคะ ถ้าชอบแล้วก็กด apply นะคะ apply to index.html ได้เลย แล้วลองไปดูนะคะ ลองไปดูว่าโปรไฟล์ของเรานะคะ จะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง รอให้ Copilot จัดการโค้ดเราให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มันใช้ฟรีได้เลยนะคะ แต่ก็จะมี limit นะคะ แต่จากที่แนนใช้มาก็คือสามารถ generate code ต่างๆได้ ไม่ถึง limit ที่จะต้องจ่ายเงินนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้งานได้นะคะ เห็นไหมคะ โค้ดมันก็จะ generate มาเยอะเลย ข้างล่างลงมาอีกหลายบรรทัดนะคะ รอนะคะ รอจนโค้ดเสร็จเรียบร้อย หน้าจอแบบนี้ถ้าโค้ด generate เสร็จก็จะขึ้นแบบนี้ กด keep ค่ะ แล้วลองไปดูว่า ระบบปรับให้เราเรียบร้อยเห็นไหมคะ ระบบปรับให้เราเรียบร้อยก็คือเราบอกว่าให้มีรูปโปรไฟล์ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมคะมาแล้วแล้วก็มีเมนูทางด้านซ้ายมือ สามารถคลิกไปแล้วก็ขึ้นเมนูแบบนี้ได้นะคะ มีโปรเจกต์มี Contact เห็นไหมคะ มันก็จะมาให้เราเรียบร้อยเลย สวยงามนะคะ สวยงามมากๆโอเคนะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่เป็นช่อง Input ข้อมูล หรือว่าจะใส่เป็นโปรแกรมเล็กๆต่างๆ สามารถบอก GitHub Copilot ได้เลยว่าอยากได้อะไรแล้ว Enter ก็จะ generate code แล้วก็ปรับโค้ดแก้โค้ดไปเรื่อยๆ ได้โปรแกรมสำเร็จของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ลองเอาไปเล่นดูนะคะ อันนี้คือเว็บไซต์เล็กๆ ที่เรามาลองทำนะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ มันจะทำให้ชีวิตโปรแกรมเมอร์อย่างเราง่ายมากๆนะคะ และเขียนโปรแกรมเสร็จเร็วมากๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ